สวัสดีครับ ผม Thirawat Su นะครับ รหัส 6521400819 นะครับ สาขาการจัดการธุรกิจนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมาคุยกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดต่างๆนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องครั้งอะไร เรามาดูกันนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 7 แล้วนะครับผม นี่เราจะพูดในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย ซึ่งเป็นส่วนของส่วนประกอบส่วนผสมทางการตลาดนะครับ ที่เราจะต้องมาดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ระบบช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมทางการตลาดเนี่ย จะอธิบายความหมายตรงนี้อย่างไรนะครับ ผมขออธิบายความหมายว่าส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดจำหน่ายใช่ไหมฮะ ซึ่งมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ ช่องทางการจัดจำหน่ายและการกระจายผลิตภัณฑ์นะครับ ในความคิดในการตลาดเองเนี่ยคือเพื่อให้เกิด ลูกค้านะครับเกิดความพึงพอใจสูงสุด และสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของกิจการในด้านของในความคิด ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายและการกระจายผลิตภัณฑ์นะครับ ลูกค้าเองเนี่ย ต้องมีความพึงพอใจในเรื่องของสินค้า ราคาเวลาสถานที่การบริการผู้ประกอบการ ลดต้นทุนในการบริหารงานและบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับให้เกิดกำไรสูงสุดนะครับ ความสำคัญของช่องทางการจัดจำหน่ายมีต่อการบริหารธุรกิจในปัจจุบันอย่างไรนะครับ ผมสรุปมันเป็น 6 ข้อหลักๆนะฮะคือ ช่วยลดต้นทุนให้กิจการนะครับ รักษาส่วนแบ่งทางการตลาดนะฮะขยายตลาดให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดนะครับ อำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกรรมทางธุรกิจนะครับ เกิดประสิทธิภาพในการกระจายสินค้านะฮะ แนวคิดของระบบช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยคืออะไรนะครับ เรามองว่ามันคือกลไกต่างๆเกี่ยวกับการทำให้ สินค้าเนี่ย เคลื่อนตัวออกจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคนะครับหรือผ่านคนกลางนะครับทำให้สินค้ากระจายตัวอย่างทั่วถึงรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพด้วยนะครับรวมถึงประหยัดค่าใช้จ่ายโดยเน้นต้นทุนรวมต่ำสุดนะครับ อันนี้คือเรื่องของแนวคิดของระบบช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ในการบริหารการจัดจำหน่ายเนี่ยมักเกิดความขัดแย้งขึ้นในกลุ่มคนกลาง มันเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ มาดูสาเหตุกันก่อน นะฮะสาเหตุเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจที่เข้ากันไม่ได้นะครับ บทบาทและสิทธิไม่ชัดเจนนะครับความแตกต่างกันในเรื่องของการรับรู้นะครับการขึ้นในกันอย่างมากนะอันนี้คือสาเหตุของความขัดแย้งนะครับ แล้วเราจะจัดการความขัดแย้งอย่างไรนะฮะเราจะต้อง มีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันนะครับ มีการแลกเปลี่ยนบุคลากรนะครับ มีการเข้าเป็นสมาชิกในสมาคมการค้าต่างๆนะครับผม การใช้วิธีการทางการทูตนะครับ การใช้ผู้ไกล่เกลี่ยนะซึ่งในเรื่องการใช้ผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นการใช้คนกลางนะครับกับการใช้อำนาจทางกฎหมายนะฮะอันนี้เรื่องการจัดการความขัดแย้งนะครับ ต่อมานะฮะปัจจัยที่เราใช้ในการพิจารณาคัดเลือกคนกลางเนี่ยเราพิจารณาจากอะไรนะครับในฐานะที่เป็นผู้ผลิต หรือผู้บริหารทางการตลาดเนี่ย เราจะมีหลักเกณฑ์ในการเลือกคนกลางอย่างเหมาะสมโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆหลายๆอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีลักษณะสินค้า ที่ เน่าเสียเร็วนะครับเราต้องเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายที่สั้นนะครับ หากผู้ซื้ออยู่กันอย่างกระจัดกระจายเนี่ยเราก็ต้องเลือกช่องทางที่สามารถกระจายสินค้า ไปสู่กลุ่มผู้ซื้อได้อย่างทั่วถึงรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น ปัจจัยที่ใช้ในการพิจารณาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของ ความเหมาะสมกับตัวสินค้าของผู้ผลิตนะครับ อันนี้คือเรื่องปัจจัย นะฮะ โอเคครับผม ก็ วันนี้ก็ เหมาะสมกับเวลานะครับกับเนื้อหาคร่าวๆที่เราจะมาคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ